เป็นดราม่าก็คือว่า หมูปิ้งครับ
อืม
หมูปิ้งที่ว่านี่นะครับเกิดการฮือฮานะฮะเพราะว่าเขามีการเอาไปแชร์กัน
อืม
เดี๋ยวดูภาพที่เขาแชร์กันนะครับมันเป็นยังไงฮะ ยุคหมูแพงอะไรอะไรก็แพงไปหมด
โอ๊ย เดี๋ยว
ห่อละห้าบาท
อันนี้อะไร
ข้าวเหนียว
กะรวยเลยอ่ะ พี่ดูข้าวเหนียวมันดิ หืม กะรวยเลย
เอา เอาไอ้นี่กลิ้งป่ะคะ
อ่า
เอาลูกกลิ้งให้มันแบนนะ
คือ คนที่พูดเขาบอกว่านี่มันทองคำเปลวหรือข้าวเหนียววะ อ่า
<laughs> เหมือนแผ่นทองคำเปลว
มันทองคำเปลวหรือข้าวเหนียว
เออ
มันอะไรจะขนาดนี้หมูก็ว่าแพงแล้วแต่ข้าวเหนียวมันทำไมเป็นแบบนี้
เออ อืม
เขาก็รับไม่ได้นะครับเอารถเหยียบมาเหรอครับ
<laughs>
ต้องกินกี่ห่อถึงจะอิ่มเนี้ยนะหรือว่ามันนี่กระดาษ เอ สี่ หรือเปล่า
เออ
เออ
บางเกิน
หมูแพงพอเข้าใจได้แต่ข้าวเหนียวนี่มันยังไง
เออ
มันยังไงคำถาม
ยังไงอืม
หรือบางคนบอกว่านี่มันสำลีแผ่นนะฮะ
เออ
นี่มันทิชชู่เรียกพี่โอ้โห
เข้าใจว่าคงจะลดต้นทุนให้มันเฉลี่ยกับหมูด้วยอ่ะ
คือมันก็เกินไป ร้านไหนนะฮะท่านผู้ชม
เออ
คือเอาอย่าไปทำอย่าหาทำเลยคือมันก็ไม่ขนาดนั้นอะถามว่าเราเราเองเนี่ยเรากินได้ไหมเนี่ย
อืม ต้องถามคนตัวเองก่อน
แล้วข้าวเหนียวนะเอาไปบีบจนแบนอย่างนี้นะ
เออ
มันไม่อร่อยเลย
มันเหนียวไป
ข้าวเหนียวเนี่ยนะเวลาจะคุณจะขายข้าวเหนียวนะ
เออ
คุณต้องหยิบข้าวเหนียวเนี่ยใส่ถุงเนี่ยอย่าไปทับให้มันแบน
ให้มันโยงโยงหน่อย
เออให้มันพองๆอย่างนั้นแหละ
อืม อืม
มันจะอร่อยลูกค้าจะติดใจ
เออ สงสัยได้ไปวางไว้ใต้ล้อรถสิบล้อก่อนนะคะ
เออทำแบนๆอย่างเงี้ยคนซื้อครั้งเดียวไม่ซื้ออีกนะ
<laughs> จริงค่ะ
ผมก็จะไม่กินอีกผมเนี่ยขากินข้าวเหนียวเลย
ใช่ ใช่ ดูดู
กินตั้งแต่เด็กยังน้อยจน
ดูดั้งก็รู้ค่ะ
เฮ้ยมันบ่แมนสารละลายดังดอกพระเจ้าก็ว่าหลาย
ค่ะ <laughs> อ่าที่ถูกก็มีนะจ๊ะ
อืม